แพท พาวเวอร์แพท วอนชาวเน็ตอย่าว่าแพท ณปภา หลังให้ลูกเรียกตนเองว่าพ่อ วันที่ 26 เมษายน แพท พาวเวอร์แพท ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบงานถึงเรื่องผลกระทบของงานจากสถานการณ์โควิด-19 ระบาด และเรื่องที่ได้ฤกษ์ดีเตรียมตัวบวชทดแทนคุณพ่อแม่ รวมถึงดราม่าแพท ณปภาให้ลูกชายเรียกตนเองว่าพ่อ ถามว่าตอนนี้เกิดสถานการณ์โควิด-19 มีผลกระทบกับงานเพลงอย่างไรบ้าง แพทตอบว่าเอาจริงๆแล้วมันต้องมีแน่นอนครับ สถานการณ์นี้มันก็ทั่วโลกอย่างที่เราทราบกันดี เรื่องคอนเสิร์ตที่มีจองไว้ต่างๆก็ต้องเลื่อนไป ไม่ถึงกับยกเลิกก็เลื่อนไปตามสถานการณ์ก่อน เพราะว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีในการไปรวมตัวกันเยอะๆครับ รู้สึกว่าจะผิดกฎหมายด้วยนะ ก็เลื่อนไปก่อน ในอนาคตถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็คงได้เจอกันแน่นอน ส่วนเรื่องงานต่างๆ ผมกับเพื่อนในวงก็พยายามพลิกแพลง พยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบตามสถานการณ์ ตอนนี้ผมและเพื่อนก็ได้ทำช่อง YouTube ของตนเองขึ้นมา ชื่อว่า Power Pat Official Channel ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เป็นช่องที่เราอยากทำกันขึ้นมาเอง ด้วยพวกเราเอง 4-5 คนก็คือ ด้วยความที่มช.ไม่มีความรู้อะไรมากๆเลย เรื่องเกี่ยวกับสื่ออะไรต่างๆแต่ผมก็อยากทำ เพราะคิดว่าเวลาน่าจะได้แล้วในการที่จะทำตรงนี้ น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งในการเชื่อมโยงเรากับแฟนคลับทุกท่าน และเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เจอหน้าเจอตากันอยู่เรื่อยๆ ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในจุดนี้ เลยทำเป็นช่องของตัวเอง มีรายการอะไรต่างๆ ทำแบบง่ายๆ ค่อยๆพัฒนาไป ในสถานการณ์โควิด เราก็ปรับเปลี่ยนที่เรากลับมาทำเพลงกันอีกครั้งหนึ่ง จากตอนแรกที่เราวางไว้ออกเป็นแบบซิงเกิลไปตามที่ระบบเพลงสมัยใหม่เขาเป็นกัน ออกซิงเกิลทำ MV โปรโมท ออกเพลงใหม่ ทำซิงเกิล ทำ MV โปรโมทแบบนี้ ตอนนี้เราปรับแผนแล้ว เพราะไม่รู้ว่าจะได้ออกทัวร์คอนเสิร์ตเมื่อไหร่ เราจะไม่ทำเป็นซิงเกิล เราจะทำเป็นอัลบั้ม อาจจะเป็นมินิอัลบั้มให้แฟนๆได้เต็มอิ่มกันเลย ผ่านทางค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เราสังกัด แต่ชิ้นงานที่ผลิตเราจะนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์เต็มตัวลงทุนซื้ออุปกรณ์ต่างๆไว้ที่บ้านแล้ว มีเพลงที่จะออกไม่นานนี้ครับ ติดตามกันนะครับ จะมีเพลงที่ทุกคนชอบอยู่ในนั้นบ้างไหม แต่ยืนยันว่าเพราะน่าฟังและทันสมัยทุกเพลงครับ ถามว่าได้ฤกษ์บวชแล้วใช่หรือเปล่า แพทตอบว่าใช่ครับ เป็นสิ่งที่ตั้งใจตั้งแต่อยู่ในเรือนจำแล้วว่าอยากจะทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ และเป็นการเสริมสิริมงคล เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราด้วย ก็ได้ติดต่อไว้แล้ว ส่วนเรื่องกำหนดเวลาก็ต้องรอติดตามข่าวกันดู น่าจะไม่นานนี้ เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจไว้นานมากแล้ว ก็อยากจะทำให้สำเร็จ อีกอย่างเราเป็นลูกผู้ชายคนเดียว และยังไม่เคยผ่านการอุปสมบทมาเลย ผมว่าเป็นหน้าที่ลูกผู้ชายที่สมควรทำด้วยครับ เมื่อถามว่าตอนนี้งานค่อนข้างแน่น เรื่องเกณฑ์การรับงานรีวิว มีเงื่อนไขแต่ละผลิตภัณฑ์ยังไงบ้าง แพทตอบว่าก็มีการปรึกษาหลายๆฝ่ายครับ ปรึกษาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เขาร่วมงานอยู่กับเราด้วย ว่าอันไหนน่าจะโอเค จริงๆผมก็ไม่ได้จำกัดอะไรมาก ก็ดูเป็นครั้งคราวไป ดูความเหมาะสม ดูช่วงเวลา บอกอะไรชัดเจนไม่ได้ แล้วแต่โอกาสอีกทีหนึ่งครับเมื่อถามถึงดราม่าแพท ณปภาที่ให้ลูกชายเรียกเราว่าพ่อ เรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง โดยแพทตอบว่าส่วนตัวได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆ อย่าไปว่าเขาเลยครับ คือเขาเป็นผู้หญิงสนุกนะ เป็นผู้หญิงสนุกเฮฮา ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น อย่าไปว่าเขาเลยครับ ผมก็ไม่ได้ถืออะไรเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด